ขุทธวจนะผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้ใดแลเห็นธรรม <Palace S 2> ผู้นั้นเห็นเราผู้ <Deadpool> ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมอานนท์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าธรรมะวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้วพวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้อานนท์ พวกเธออยากคิดอย่างนั้นอานอน์ธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมะวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราบทสวดอาณาปานสติหมวดกายานุปัสนาภิกษุททั้งหลายอาณาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรทําให้มากแล้วอย่างไรจึงทําสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้ภิกษุทั้งหลายสมัยใดภิกษุเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ลำงับหายใจเข้าย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ลำงับหายใจออกภิกษุทั้งหลายสมัยนั้นภิกษุนั้นชื่อว่า เป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ภิกษุทั้งหลายเราย่อมกล่าวลมหายใจเข้าและลมหายใจออกว่าเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุน,นั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้นบทสวดปฏิจจสมุบาทอิทธะพิขเวอริยะสาวโกปฏิจจสมุปาทันเยวะสาธุกังโยนิโสมนัสิกโรติพิกขุททั้งหลายอริยะสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุบาทนั่นเทียวดังนี้ว่า อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสุปปาทาอิทังอุปัชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชาปัจยาสังขาราเพราะมีอวิชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขาระปัจญาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจญานามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามะรูปะปัจญาสลายตะนะงเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ สลายตานะปัจจยาผัสโศเพราะมีสลายตานะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจ,จยาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจ,จยาตันหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตันหาตันหาปัจ,จยาอุปปาทานังเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมี papel. อุปปาทานอุปาทานะปัจยาพระโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพพระวะัจจยาชาติเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจจยาชะรามรณงโศกปริเทวะทุกขโทมนตส,สุปายาสาสัมภวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชลามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัตอุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตัสเกวะและสะุขขังขัดทัสสะสมุทย ο, โยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อวิชายะตะเววะอเสสะวิลาคะนิโรธาสังขาระนิโรโทเพราะความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังขาระนิโรธาวิญญาณน,นิโรโท เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณวิญญาณะนิโรธานามรูปะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปนามรูปะนิโรธาสลายตนะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะสลายตนะนิโรธาผัสสนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งภาษะภัษานิโรธาเวทนานิโรโธเพราะมีความดับแห่งภาษะจึงมีความดับแห่งเวทนาเวทนานิโรธาตันหานิโรโธเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตันหาตันหานิโรธาอุปาทานิโรโธเพราะมีความดับแห่งตันหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุป,ปาทานิโรธาภวนิโรโธเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพภวนิโรธาชาตินิโรโธเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชะรามรณังโสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุตฉันติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแ,แลชลามรณะ สโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้นเอวะเมตัสสะเกวะรัสสะทุกขังขัดทัสสะนิโรโทโหตีติความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พุทธวจนะสา,สาธุสาธุสาธุครับผม